สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเกลชวนกินนะคะ วันนี้นะคะ แม่น้องเกลชวนมากินนี่ค่ะ ข้าวต้มหัวงอกค่ะ แซม ซึ่งอันนี้นะคะ แม่น้องเกลไม่ได้ซื้อมานะคะ แม่ย่าเป็นคนทำให้ค่ะ นี่จะสังเกตได้ว่าแบบ ร้อนๆเลยค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกัน หาข้าวต้มหัวงอกเนี่ยที่อร่อยอร่อยทานยากทานได้ยากมากค่ะ เพราะว่าอย่างถ้าไปซื้อเขาเนาะเขาก็จะ งกมะพร้าวมั่ง ถั่วดำมั่ง ทำเองค่ะ อร่อยสุด นี่จะให้ดูนะคะ ถั่วดำเยอะ เยอะมาก แม่ย่าทำให้ค่ะ รู้ว่า แม่น้องเกลชอบกินนะคะ ก็โทรบอกพ่อน้องเกล ว่าแม่วันนี้แม่ทำข้าวต้มหัวงอกให้เข้ามาเอา มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ อืม อร่อย นี่ค่ะ มันอร่อยจริงๆนะคะ กล้วย พ่อแม่ก็ปลูกเองค่ะ อืม <laughs> แม่น้องเกลดื้อไหมคะ เอาดอกไม้มาประดับด้วย <laughs> ก็สวยดีเนาะ อืม อร่อยมากค่ะ ต้องออกตัวก่อนนะคะว่า พ่อน้องเกลอ่ะ จริงๆแล้วเขามีพ่อแม่บุญธรรมค่ะ ซึ่งคนที่ทำให้เนี่ยก็คือแม่บุญธรรมนะคะ พ่อน้องเกลเริ่มได้ไปอยู่กับพ่อแม่บุญธรรมเนี่ยตั้งแต่ตอนอยู่ปสองอะค่ะ ปสองนี่อายุเท่าไหร่อะ อืม เจ็ดขวบได้ไหมอะ ก็ถือว่าท่านประเสริฐมากนะคะ ที่ รับเด็ก แบบ ที่ไหนก็ไม่รู้อะมาเลี้ยงได้จนถึงทุกวันเนี้ย ถือว่าท่านแบบน้ำใจประเสริฐมากค่ะ อย่างวันหยุดอะไรเงี้ย ก็จะชอบพาน้องเกลเข้าไปนะคะ บ้านสวน ว่าพ่อแม่เลี้ยงวัว มีเป็ด มีห่าน มันเป็น ธรรมชาติดีอะค่ะ ก็คืออยากให้ลูกได้ไปซึมซับสัมผัสอะไรตรงนี้ ก็คืออีกอย่างหนึ่งเขาจิตใจดีค่ะ ถ้าไม่ได้พ่อแม่ก็ ไม่รู้ป่านนี้พ่อน้องเกลไปอยู่ที่ไหนแล้วนะคะ ก็คือแบบซาบซึ้งน้ำใจท่านมากค่ะ ขนาดเราแบบมารับรู้จาก พ่อน้องเกลเราก็ยังรักท่านขนาดนี้นะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ที่พ่อน้องเกลจะรักท่านขนาดไหน มาค่ะ มากินต่อ อืม อร่อยมากค่ะ <laughs> เรากินให้หมดเนาะ ขอโทษนะคะ <laughs> อ้อ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ แม่น้องเกลซาบซึ้งใจมาก ช่วงนี้นะคะ ก็จะมีคนท่านผู้ชมนะคะ เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจช่องแม่น้องเกลชวนกินนี่นะคะ วันละคนหนึ่งคนสองคน ถึงสำหรับคนอื่นจะมองว่าเป็นปริมาณที่น้อยนะคะ แต่สำหรับแม่น้องเกลที่ทำแบบแม่น้องเกลดีใจมาก ที่มีคนเข้ามากดติดตามเป็นกำลังใจให้เราคอย support เราวันละคนสองคนเนี่ย มันก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ดีอะค่ะ ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะมีผู้ติดตามตามกำหนดของ YouTube ที่จะสามารถสร้างรายได้ได้หรอกค่ะ ก็คือ ค่อยๆทำไปได้แค่ไหนก็เท่านั้น แต่ก็ดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยถูกไหมคะ ยังไงแม่น้องเกลก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามทั้งใหม่และเก่านะคะ มาค่ะ ถั่วดำเน้นๆ มาแม่น้องเกลป้อน <laughs> กล้วยก็หวาน มะพร้าวที่โรยก็ เค็มมัน ลงตัวค่ะ อร่อยจริงๆ อยากให้ได้มาทานด้วยกันนะคะ เอาละค่ะ อืม เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่น้องเกลก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องรีบไปรับน้องเกลที่บ้านคุณยายนะคะ ถ้ายังไงเช่นเคยนะคะ ภาพหรือเสียงอะไรที่ไม่สุภาพต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงขอฝากช่องแม่น้องเกลชวนกินไว้ด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องเกลทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบาย